รู้หรือเปล่าว่าองค์กรวายร้ายในโลกโปเกมอน พวกเขามีเป้าหมายอะไร เริ่มต้นด้วยนี่ฮะ แก๊งร็อคเก็ตที่มีเป้าหมายชัดเจนเรียบง่าย นั่นคือเงินและการยึดครองโลกครับ พวกเขามุ่งมั่นที่จะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้ โดยไม่สนวิธีการว่ามันจะผิดหรือถูก ต่อมาครับแก๊งอควา พวกเขาต้องการคืนชีพไคโอกาต้นกำเนิด เพื่อขยายมหาสมุทรเพื่อพาโลกกลับไปสู่ยุคเริ่มต้น และกวาดล้างอารยธรรมมนุษย์ ตามมาด้วยคู่อริอย่างแก๊งแมกมาพวกเขาต้องการคืนชีพกราดอนต้นกำเนิด เพื่อขยายผืนดินและพัฒนาอารยธรรมมนุษย์ ในส่วนของแก๊งกิงกะครับ หัวหน้าแก๊งอาคากิ เขาต้องการเปลี่ยนแปลงจักรวาลทั้งหมดด้วยพลังของโปเกมอนในตำนานในเขตของภูมิภาคชินโอ ตามมาด้วยแก๊งพลาสมาเบื้องหลังการปลดปล่อยโปเกมอนของหัวหน้าแก๊งเกซิส ต้องการใช้พลังโปเกมอนในตำนานเพื่อปกครองภูมิภาคอิชู ส่วนนี่ฮะแก๊งแฟร์หัวหน้าแก๊งอย่างเฟเดรี่มีแนวคิดที่ว่าโลกเนี่ยจะสวยงามได้ต่อเมื่อไม่มีมนุษย์ เขาจึงตั้งเป้าครับที่จะลบมนุษยชาติออกไปจากโลกนี้ให้สิ้นซาก มาดูกันต่อครับที่กลุ่มที่ไร้เหตุผลที่สุดครับอย่างแก๊งสกัลพวกเขาไม่มีอุดมการณ์ลึกซึ้งอะไรเลย อยากสร้างปัญหาไปวันๆ ส่วนนี่แก๊งเยลครับ พวกเขาไม่ใช่แก๊งวายร้ายครับ พวกเขาเป็นแค่กลุ่มแฟนคลับของแมรี่หรือน้องมานีฮะที่คอยตามเชียร์สร้างความปั่นป่วนนิดหน่อย ปิดท้ายครับด้วยแก๊งสตาร์เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างน่าเห็นใจ เพราะสมาชิกส่วนใหญ่ครับล้วนเป็นเหยื่อครับในการโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนทำให้พวกเขาเนี่ยผันตัวมาแก้แค้นพวกที่เคยรังแกพวกเขา แล้วเพื่อนนะครับชอบแรงจูงใจขององค์กรไหนมากที่สุด ทั้งหมดนี้